มวยมุมแดงแปดแสนเล็กราชานนท์พบกับมุมน้ำเงินจากกัมพูชาจันบุญฮือสิบสามชนะสามสิบสองแพ้ยี่สิบเอ็ดครับโอ้ย
โอ้ ยนี่นะครับเจ้าของฉายาไอหมัดตะลุมพุกนะครับนี่แชมป์ชนแชมป์นะครับ แชมป์จากกัมพูชาโดนไปแล้วครับ
เอาละครับบวกกันเลยครับตอนนี้ครับหมัดขวาจิ้มไปอีกทีหนึ่งจันบุญฮือพยายามจะสวนนะครับแต่สวนไม่ทัน
นี่คือลีลา
เกี่ยวไว้โอ้โหหมัดขวาครับ
นี่คือลีลาครับ ปะทะยอดมวยเอกๆมาหมดแล้วครับนี่เป็นลูกนะครับ อ้าวครับเดินชนเดินชนเดินจ้วงอย่างเดียวครับ ปัจจุบันก็รับราชการทหารอยู่ซ้อมอยู่ค่ายเพชรวอตโอ้ย ไม่ต้องนับแล้วครับแบบนี้พิจิตรของผม อ้าวยังนับอยู่ครับโอ้ยังลุกขึ้นมาครับปรบมือดังๆให้กับจันบุญเฮือนครับจากค่ายสอนาคินนับที่สองนับที่สามอ้าวโดนไม่โดนโดนไม่โดนครับหล่นไม่หล่นครับ อาจารย์พิจิตรจะให้โอกาสแต่ดูความโหดของโอ้ยไม่ไหวครับสามนับครับ นี่คือแปดแสนเล็ก
สจเปียกอุทัยพบกับโรธาเลียบจากกัมพูชาครับ
ชา
อยู่ที่ว่าใครเปิดก่อนครับ
ไม่มีกลัวไม่มีกลัวคุณประรุษ
อยู่ที่ว่าใคร เริ่มมาโอ้โหนี่แหละครับบอกแล้วครับบอกแล้ว
โอ้ นี่นะครับมาแบบตั้งอกตั้งใจมากๆครับอ้าวยาสูนไปเหมือนกัน
มั่นใจในพลังกำปั้นซ้ายนั่นแหละครับโอ้โห
โอ้ นี่นะครับโดนเขาบ้างแล้วครับเอาละครับ สารวันเตี้ยลงครับค่อยๆพยุงร่างขึ้นมาไม่ไหวครับเรียบร้อยครับล็อกถล่มครับโอ้โห พันดูครับดูนะครับช้าๆชัดๆครับ รุกได้อย่างที่ผมเรียนไว้รับก็ต้องเก่งครับเผลอไม่ได้ครับ ดูครับเกิดอะไรขึ้นครับเจาะล่างให้พะวงครับ ง้างซ้ายแล้วโดนขวาสวนครับโอ้ เหลือเชื่อเต็มเต็มกำปั้นครับ เขาเจาะให้เราพะวงเราต่อยซ้ายไม่โดนครับแล้วโดนครอสขวาเขาครับ ครอสขวาเต็มเต็มครับ โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆครับ
พยายามจะทรงตัวลุกขึ้นมานะครับแต่ว่าไม่ไหวจริงๆครับรับประทานไปเต็มแดงแมกนัมเกียรติชัชนันพบกับมุมน้ำเงินจาก กัมพูชาครับโซวานซก
พูดง่ายๆไม่สลบไม่หยุดครับกัมพูชาลุย
นี่ต่อยและสนุกครับโอ้โหกันนี้ครับ เอาแบบมาครับเอาโดนลำตัวเข้าไปครับลำตัวโอ้โห
อ้าว อ้าวครับ ร่วงปล่อยเลยครับ ดูแทบไม่ทันครับ ดูอาการแล้วคายยางกันฟันแล้วก็โบย จุกแอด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 เลยครับ เรียบร้อยครับถึงสิบไปเลยครับโอ้โหเชิญคุณมรุษครับ
นี่นะครับโอ้โหต่อยลำตัวก่อนนะครับ แมกนัมเห็นอย่างนั้นครับก็เลยตามเข้าไปอัดครับหมัดซ้ายตัดลำตัวครับ ถ้าเป็นภาษาฝรั่งก็บอกว่า liver shot เลยครับคู่นี้
โอ้โห ซี่โครงซี่สุดท้ายครับคุณมารุตครับ โดนเข้าไปเชาะเดียวครับมันจี๊ดขึ้นขั้วหัวใจเลยครับ นี่แหละครับชีวิตนักมวยครับใครไม่เคยต่อยมวยไม่รู้นะครับ รสชาติพิษสงลูกแบบนี้มันเจ็บแบบไหนนะครับโอ้โห